ก็สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาเตาอบไมโครเวฟดีๆสักเครื่องหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำนะเป็นของแบรนด์ TOSHIBA เลยนะครับ กับขนาด ยี่สิบ ลิตรนะฮะเป็นตัวเริ่มต้นของเขาเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีดีไซน์แล้วก็ทำจากวัสดุที่แข็งแรงทนทานนะครับ พร้อมมีปุ่มที่สามารถใช้งานเนี่ยได้ง่ายสะดวกสบายนะครับ มีปุ่มควบคุมอยู่ สองสาม ปุ่มเอง แต่พูดถึงเรื่องของการเวฟอาหารหรืออบขนมเนี่ยสามารถทำได้เหมือนรุ่นใหญ่เลยนะครับ แล้วก็เสียงในการทำงานนะครับ หลายท่านอาจจะเคยเจอว่าเวลาที่เราเวฟอาหารเนี่ยเสียงมันดังฮึ่มๆๆมากเลย แต่ตัวนี้เนี่ยเขาการันตีว่าเสียงเบาไม่รบกวนนะครับ แล้วก็เหมาะครับสำหรับใช้งานนะฮะซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่ หรือเราจะใช้เองเนี่ยก็ได้สะดวกสบายขนาดเล็กกระทัดรัดกำลังดีนะครับ สนนราคาอยู่ที่ไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ ก็ลองดูนะช่วงเวลา flash sale นะฮะ ใครมือดีก็ได้ไปครับ